ยังอันนี้
อันนี้นะ
อ่า
นี่นี่มันคือกับตัวนี้นะ
สบู่ด้วยตอนนั้น
ยัง เอ้า
ว้าย
มายังอันเจ้าบ่มากินนะอันนี้นะ
ไก่
ฮะ
ไข่
เออไข่ก็ขอไข่เลย
ขอไข่
เออ เออบัดนี้ปืนมาบัด
อันนี้เด้ออันนี้ได้มั้ง
เออขอไข่แล้วอันนี้นะแดงๆนี่
ขอไข่
แม่นอันนี้ขอไก่อันนี้ขอไข่บัดปืนมาอีกบัดนี้
เดินมาดูยังอันนั้นน่ะ
โอ้โหมันมีกระดาษ
เออ
อันนั้นแบ้ได้เด้อนะ
มันยังตัวนี้
อันนี้เลยจ้ะ
มันยังตัวนี้ ไม่ไม่ยังบุญมี บุญเพ่งไม่ยังตัววะ
แบ้นะ
อ๋อมันยังอันนั้นน่ะน้ำเดินนะมันยังอันนั้นน้ำผมไม่นะ
ตะแกรง
<laughs> งองูอ่ะ เออมันนี่มันยังใช่นี่
อันนี้เด้ ซอซู
แม่นมันยังอันนี้
บ่ฮู้
คูบยังอันนี้นะ คูบคุ้ย คุ้ยคือบ่มีเขาซะ
แม่นบ่ควาย ลิงอันนี้บ่
บ่ <laughs>
น้องลอย
ดิงบ่นี่นะดิงมันเป็นตัวแบบนี้บ่อ๋อกำไปเห็นอยู่ป่าอยู่ สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ้งสุกูสู่คนพี่น้องกันเนาะปัจจุบันสุวรรณว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยอีกทีหนึ่งพอๆกับช่อง YouTube ของเรายังใช้ใจกันร้อยเพียงเนาะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็ มาทางบ้านทางเพื่อนของน้องโดยแต่ว่าไอ้เกิ่งบ่อยู่พี่น้อง เวียงก็เข้ามาถ่ายหรือว่ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องกันเนาะเพิ่นเพิ่นไปเอาไม้มาสาน ตุ่มสานของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องกันเนาะ นี่ก็ เพียงก็เลยเข้ามา นี่เคียงเพิ่นตัดให้บ่เวียงบ่เวียงบ่ได้เอา มันหนักเนาะใจมันบ่อยากงามแน่นะ เพิ่นพาตัวนี้เอาแต่มุงนี้ใครอยู่ เข้าไปพุ่น นั่งอยู่คุยกับบ่จอย กองไม้กองพื้นเพิ่น เพิ่นว่าสิฮ้อนตื้ม อืม โอ้ ทักประชังบ้าน อ่า โอ้ทางบ่จอยก็เป็นหวัดเป็นไออยู่เป็นคือกันบ่บ่จอยจ้ะบ่
เป็นเรือนจะไปดี
โดย นางดอย
สบายดีบ่เวียง
โดย น้องเพลงได้ซะ
ใจละลายเด้อ
อืม ใช้กบนะ
กบอีกแล้ว
มีแต่กระทาง
กบหมดแล้ว
โอ้ยมันยังคือหาวนอนใช่ป่ะสิบ่หาวนอนให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ
เออ
ฮะ
บ่นอนเลยคืน
ใช่ป่ะบ่นอน คือหาวว่องอยู่ไปเฮ็ดหยังมาจัง นั่นน่ะ
เป็นยังน้องลอยคืนนี้นะ
หึ
คืนนี้
อืม
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง เอาแล้ว บ่เฮ็ดหยังคือสิอยากนอนใช่ป่ะ
อ่ะ
ฮะ
เนาะ สบายดีเด้อบ่าว
โอ้ โดยสบายดีทางบ่นุ่งเพิ่น
โอ้สบายดีบ่าวเวียง
เนาะ
สบายดีบ่าวจอย
เออ
สวัสดี
อ๋อ บ่าวจอยชาแนล
น้องหลอยเลี้ยวหาแต่ผัว
เอาไอ้ลอย
ผัวมาอยู่เลยเลี้ยวหาผัว
โย พวกไปหาแนวกินเนาะ
มาจอยเอาจับถ่านนี่ไปเอา ผ้าแว่งก่อนแบตเบิดละ
ยันยันผัวปบบ่แล้วอ่ะ
แบตเบิดพี่น้องเลยเอา ผ้าแว่งมาสาดแบตก่อน อืม เนาะพี่น้องเลย ไอ้เกิงเราไปศาล ยังบ่แล้วพี่น้องเนาะ ก็เลยนั่น เอายังอย่างมาเอาอันนั่นเสียงก็อยากแหบในเด้อพี่น้องต้องกราบขอโทษขอ เอฟ ซี เพราะว่าเมื่อวานนี่บ่ค่อยสบายแต่ก็ กินยาไปหั่น แต่ว่าเฮ็ด มาเอา มาเฮ็ดคลิปเนี่ยพี่น้อง
ยะเอ
<laughs>
งับไปแน่อันคุณ
คนหลอยสิ
คุณผู้หญิง คนหญิง
คน คนลอยๆสิ
อ่าคุณชายไปหาแนวกินคนหญิงอยู่บ้าน
อืม
อ่า
คุณหญิงเพิ่นบ่ยอมไปทางใด
แม่
มันยอมไปทางไหน
บ่ยอมอีกบ่
จังได
รถไฟเหรอ น่าตัว
อืม พ่อแม่เป็นมาที่เมือง
บ่ยอมไปทางใดอีก จะอยู่เฮือนเอาลูกนี่แหละนางดอยนี่ แม่นบ่นางดอย
แม่
อืม
เอาลูกให้แล้วเขาไปไปไป มีเกี่ยวเขาเนี่ยไปเกี่ยวเขา
เบ้าได้เลยเกี่ยวข้าวบ่ได้ไปอีกเทื่อ
เกี่ยวเขาอีกแล้ว
คอยเกี่ยวเขาไอ้นี่เลย
เขาเกี่ยวจะสิแล้วเลย
ฮะ
แต่ตัง
ข้อยสิเบิ่งว่าเจ้าเกี่ยวอีหลีบ่
แม่น
เนาะ
บ่นุ่งเบิ่งบ่นุ่งอยู่ใกล้นี่ชอบมึงเด้อ
รถไฟ
สิมาจอบเบิ่ง
รถแน่ครับเลย ฮะ
ใช่
ไปยังพูดเลย
เออเรื่องของเพิ่นเราบ่เกี่ยวดอกเออ อย่าของเพิ่น เป็นหน้าที่ของเขา เราทำหน้าที่ของเราต่อเนาะบ่าวจอย
อืม
<laughs> ว่าอย่ากินติมันสิ
เอี้ยเอี้ย
มันสิฆ่า ฆาตกรเด้อ อืม
ขึ้นมานั่งนะแม่นะแม่บุญเพลง ฮะ
บุญเพ็งมาแต้มรูปให้เบิ่งติ มาเร็ว
ไว้ไว้
มาไว้มาไว้
เนี่ยครับผม
เบิดแล้วบ่
อ่าขาดได้ปึ้มฮะ
ตายบัดนี้ลูกยองแล้ว
น้องเพลง
บนมียองแล้วบัดนี้พี่น้อง
เพิ่มเจ้าขาดแล้ว
อ๋อมามามาพี่มาพี่
บ่ได้เฮ็ดนะบุญอันมีกับบ่ได้เฮ็ด บุญเพลงก็บ่ได้เฮ็ดมีแต่เอื้อยหาแต้มมานี่ก็
โอ้
มีแต่เอื้อยผู้ใหญ่หาระบายสีกะ
ป้าโต ฝีมือไผน้อฝีมือเอื้อยเพิ่นพ่อพี่น้อง บ่แม่นฝีมือบุญเพ็งเด้นี่ บุญเพ็งบ่เฮ็ดนี่ คือว่าเขียนว่านางดำน่ะ โอ้นางดำนี่เป็นนี่เนาะเป็นหมีหรือเป็นหมาเนาะ
<laughs>
เจ้าบ่แต้มบุญเพ่งอันนี้บุญเพ่งนี่คือสิแม่นเลย
อืม
เอา
ยองมาแย่งกันดิ
อ่าเอาทุกสีมักทุกสีเด้อเพิ่น
ช่างลอยได้สะมีแต้มน้ำมูอยู่บ่
ค่อยบ่เป็น
ฮะ
อ้าวแต้มสีซื่อๆ
บ่เป็น
แต้มสีชื่อกับบ่เป็นบ่เอาช่างว่าแท้ เอาให้นางลอยแต้มมึงอยู่จักงาน
อืม
บ่บ่
จักคูบ บ่ได้บ่ได้ให้เฮ็ดอะไรได้
บ่เป็น บ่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 
นางดำสิบห้าปีเพิ่นได้เอาเขียนอายุไว้พร้อม
จะเรียกแต่ไอ้ไม่อยากแต่อะไร
เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้นางลอย
อ่ะ
ลองระบายสีใช่
เอานี่
โหมา
อันนี้ นางร้อยเอออันนี้แม่อันนี้ลูกอันนี้บุญมีอ้าว
อ้าวแต้มใช่
อ้าวแต้มจะฟัก
เจ้ามักเสื้อสีหยังก็ใส่ มักส่งสีหยังก็ใส่
อ่า
อ่ะ
เจ้าอะนะยังจะไปให้ลูกอยู่
ให้ลูกเป็นนะให้ลูกเป็นนะวะ
อ๋อแม่ไม่อยากเป็นบ่
อัน
มันไม่อยากเป็นนะ
เอาแล้ววันนี้ช่างว่าแท้
เจ้าก็เจ้าก็เฮียนไปนำเลยเพื่อได้สอนลูก
แม่ยาอะไรพ่ออยากเป็นนะ
เฮียนทั้งแม่ทั้งลูกได้เนาะ
เออจะได้สอนบุญเพ่งได้ นี่นี่ อย่าให้กินเด้อเทียนน่ะสี
อื
นี่
เทียน
ม
วนไม่เบอะเบะเลย
เอออย่า
บุญมีเอ้ยปี
จะไหนอันเอาลีนไปตะวัด
ลิ้น
คม
<laughs>
คมแนวอะไรจ้ะ
ใหญ่ลูกอม
เอาออกน้องลอย
จะเอ
อย่ามันมันไม่เจ็บดอกอะ
<laughs>
มันสิกินนั่นนะ
มันบุกี้
มันสิบ่กินยังไงมันอันยัดเข้าปากเลยนะเอาเอาไหม
จากหน่อยมันจะว่ามันบาดบ่ได้บ่อันนั้นน่ะ
มันเป็น
อย่าให้ลูกเด่นเดิน
เอามาเอาพี่มาเอาพี่ เออมาเอาพี่มาเร็ว
ไอ้เกิงน้อย
ไอ้เครื่องน้อย อันนี้ถูกต้องตามสำเนาทะเบียนบ้าน
เจ้าฟัน
เอ้าเฮ้ย อย่าแนมหน้ากันจังซั่นติ
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยเว้าเว้าคือ
ทางดอยมาแต้มปิ้นหน้าไปพุ่นน่ะนะแต้มให้ เอฟ ซี เบิ่งน่ะบ่ะ
น้องลอยปีนมาพี่
เอานี่ เร็วเร็วเร็ว
น้องเพลงบอกแม่จะปีนมาพี่
Aku cepi aja kek aku nak. Oh,
อืมคานมาแล้วพ่อพี่
มาให้เว็บซีเบิ่งที่นี่
เด้
เออแต้มใส่ปากเนาะ
อเด้อ เออเด้อเด็กท่าปากแดงบ่
โอ้ เป็นอยากจะ
ใช้ผัวนะจ๊ะ
เอา
เบิ่งแม่
แต่ผัวนะแม่
ลิปสติกแล้วบัด
เบิ่งแม่ว่าจอยนี่ดูคอยคอยซีดเบิ่ง
เออเบิ่งอยู่ดอกเฮ็ดโดดปิ้นหน้ามาพี่
ก็กะกะแม่ปีนมาพี่
จะพาพ่อ
ปิ้นหน้ามาพี่
บอกปีนมาพี่คอยบอกเบิ่ง
เบิ่ง เป็นอะไรกันแน่นางโดย <coughs> เบิ่ง
ไปยี่หาปิดหลัง
เอาพี่มา
เอาบุญมีบุญเพ่งเขียน
เอาดิ น่านี่เอาเอาเอา เห็นบ่นี่ได้
นางโดยบาดลูกพี่น้องไอ้ป้าเด้องามดีดี
กาบกาบกาบ เป็ดได้บ่เลย
โอ้โหโอ้ ผู้จักสิว่าแนวใดเบิ่งหาบุญมีเจ้าบุญเพ็งจะเขียน
คือเจ้าของแท้นะ
ใช้จะเขียน
ตึ๊ดตึ๊ด
ไผจะเขียนกลับหัวปิ้นไหม
ตึ๊ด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 
เห็นสิอ่าที่เอาเขียนตามห้อยมันนี่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เขียนขีดไปตามห้อยมันนี่
ตึ๊ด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 
อีกสี่สิ
ตึ๊ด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 
เห็นบ่
อ่าดีกว่า
เห็นบ่เห็นเป็นตามเบิ่งจะจับมือนี่เบิ่ง
อ่า เอาบ่ให้บ่ให้
จับมือเฮ็ด
อันนี้เอาเอาเอา
บ่เอาแล้ว
อันนี้นี่นี่ นี่เอาเอานี่เอานี่
เอาเลยทางดอยเขียนท่านั่งนั่งเขียนกับเบิ่งกลัวชี้แข้งชี้ขา โอ้
โหดีลีน้องหลอยนี่
เอานี่
ขึ้นนักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแบบนี้
เอาบ่ ไอ้เกิ้ง
ช่องกระจอมพอได้นี่
ว่าเอาไอ้เกิ้ง ตะเกิ้ง เบิร์นไอ้เกิ้งแล้วเอิ้นตะเกิ้งแล้วนี่
เบอร์ไหนเกิ้ง
เอ้าตะเกิ้ง โยโย
อยากอยากมาแต้มน้ำกันนะกับแม่
เออ
แต่คิดว่าแน่ใด
เขาบอกงามมา
โอ้ เบิ่งหัน โอ้เติมมายังอันนี้
โตยังน้องหลอย รู้จักจะว่า โตยังอันนั้นลูกตก น้องหลอย
มึงดูสัตว์โคกมาพี่เลย
เอาแล้วแม่จะนอนลูกฉัดลงพุ่น
มานี่หามหามเตียงตัวนั้นมาต่อพี่เด้อบัด
มาพี่มาพี่ มาพี่
ต่อสองอันโนดอยู่นี่
มามาเข้ามาเรียนอยู่พี่เร็ว ปล่อยให้แม่เรียนหนังสือใช่
อืม
เอาไหมน้องลอย ชักลงหาบัตรสิผัวให้แล้ว
โอ้ ผัวหายลูก มันตีลูก
ตีไผ
เลือดออก
ตีเจ้านะ
ไม่
สร้างว่าแท้
อีหลี
หืม
ไอ้เกิ้งตีบ่
เออ
เจ้าเคยตีบ่
บ่เคยตีเด้
หาคือเว้าซะ บ่เคยสิเว้า
ครับบ่บ่บ่คุ้ม
เออ
แต่หน่อยเอฟ
ไปจะนอน
ซีเข้าใจผิดเด้ เว้าไปทุกที่
น้องลอยเว่าโลโลเล่
อ่ะ มีแต่สิเอากระปูได้เมื่ออย่าให้ข่อยลืมเด้อ
นี่ งามบ่ นี่
ป้ากระปูกระปูยังนี่
ปูคาย
ปูคลาย คลายหิน แบบได้กระปูนี่ไอ้กึ่ง
ๆเนาะ
ไอ้กึ่งไปหาบ่ไอ้ไร
เออ
เออ
โดยแต่พระสิเออ
โดย
เอานี่เอาเอา
ฮะเพื่อนแล้วเลยเริ่มเบ้าเปลี่ยนได้บัดนี้สิให้คนก่อนบัดนี้
น้องลอยเว่าไปเรื่อยๆนะเนาะ
บ่ ฮะ น้องดอย เป็นอะไร
เปลี่ยนแต่ใจบ่อ่ะ
ฮะ
เปลี่ยนแต่คำว่าแต่ใจเหมือนเดิมเบย
สุดยอด สุดยอดเลย
สุดยอดบ่นี่ ปั๊บมักชิบบ่
ปรับอักสิบ
โย่ ปรับมาสิบ
อ๋อเด้อ
เอาแนวไอ้เกิงมาเว่าเลยปรับมาสิบ
เนาะ
อยู่น้องกันก็เอาแนวผัว
อืม
บุญเพ่งนะพี่ บุญเพ่ง
งานได้ไหน
ใช้ไปเกียนให้บ่าวนุ่งเบิ่งแหน่
ปรับอักสิบ
บุญเพ่งมาพี่
บ่
สิบ
โอ้เด้อ
เออ
โอ้เจ้าเป็นหมอ
บ่เป็นได้ข่อย
เจ้าเฮ็ดรอดให้เจ้าเป็น
บ่เฮ็ดบ่เป็นข่อย
ลูกก็ว่าแม่เฮ็ดบ่เป็นดอกเบ้
อื
ย
ม
แม่ก็ว่าลูกเห็ดบ่เป็นเด้
ลูกเริ่มขึ้นคือขึ้นข้างแล้วเด้อว่ะ
เนาะ
อืม
เจอไปไหน
ถ้าเอ็ด
มาพี่สิสอนให้นี่กอ
น่ะ น่ะน่ะ
อืม
ไปให้บ่าวนุ่งสอนไป
ไก่ฮอด กอไก่ฮอดฮอนฮูกนี่สิยากหยัง
พ่อแม่
ไปไปปานนั้นอยากไปเข้าโรงเรียนเพิ่นสิสอนบ่ให้สอนอันนี้
เจ้าพนัก เนาะ
เออบ่ได้เรียนได้นี่เนาะ
<laughs> ว่าปีหน้านี่ก็ อ่านบ่ออกแล้วอยากให้เขียนเป็นตั้งแต่ปีนี้และปีหน้าก็สบาย
พ่อแม่ล่ะ
อืมบ่ต้องให้ครูปวดหัว เนาะ ไอ้เกิงตะเกิง
อืม
เอ้าเอ้านี่
อันนั้นนายนางลอยอันนั้น
ไป
อืม ไอ้เกิงสอง
อันนั้นนาง
ข้าแต่ว่าบ่เป็นนั่นน่ะคันว่าเป็นนี่จักสิฮ้องจักสิไห้แล้ว
โอ้ย
แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่น้องแม่นบ่
โซพูซีเลยเลย โซพูซี
มาพี่มาพี่ มาพี่จริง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 
บอลงมีลูกคอดอก
ให้ให้ให้บ่นุ่งเด้อลูกเจ้าน่ะ
ลูกเจ้านี่ กิ้งไปกิ้งมานี่เริ่ม
เป็นแม่มาพี่ลูกก็ปิดหน้ามานํ
อืม
เออ
อ่านอยู่อ่านอยู่นั่งร้อยอ่านอ่านอ่านอยู่เปิดแต่หน้าแรกผู้ เปิดแต่หน้าแรกอ่านมึงอยู่
บ่บ่แม่นหาเบิ่งแต่รูปเด้
เจ้านั่นเลย ก็
เบิ่งรูปไปเชื่อจักเอาเบิ่ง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 สิเปิดให้เอาหัวซัก เบิ่งเบิ่งใช่อ่านนี่อ่านให้เอฟซีฟังนี่เบิ่ง
เกิดยังขึ้นกับน้องมันมีนะ
เอา หน้าแรกเด้อนี่เอาอ่านบัดนี้ เอิ้นชื่อมันนำเด้อ
ชื่อนะ
เออมายังชานะรูปยังชานะ
กอไก่
เออเป็นตัวนี้เด้
อันนี้ยอยุ่ง โอ้ยจ้า
<laughs> เอามายังอันนี้มายังอันนี้
อันนี้นะ
เออ
นี่นี่มันคือกับตัวนี้นะ
ปลาบูด้วยตอนนั้น
มายัง เอา
ว้าย
มายังอันเจ้าบ่มากินนะอันนี้นะ
ไก่
ฮะ
ไข่
เออไข่ก็ขอไข่เลย
ขอ
เออ
เออ
ไข่
เออบัดนี้ปืนมาบัด
อันนี้เด้ออันนี้ได้มั้ง
เออขอไข่แล้วนี่นะแดงๆนี่
ขอไข่
แม่นอันนี้ขอไก่อันนี้ขอไข่บัดปืนมาอีกบัดนี้
เปิดมาดูยังอันนั้นน่ะ
โอ้โหมันมีกันนะ
เออเอานั่งนี่แหละนั่งป้าลงนี่แหละ เอานั่งลงเอามายังบัดนี้
โอ้
เอาลงมานี่
เจ้าน่ะมั้ง
เออ
จริงจริง
ควายนะอันนี้ยุ่ง
จริง จริงจริง
ไม่
ยุงนี่นะยุงใหญ่ปานนี้มากินน้องร้อยก็หมด
ขอคุย
ควาย
เออ
อันนั้นแบ้ได้เด้อ
มายังตัวนี้
อันนี้เลยจ้ะ
มายังตัวนี้ ไม่มายังบุญมี บุญเพ่งมายังตัววะ
แบ้นะ
อ๋อมายังอันนั้นน่ะน้ำเดินนะมายังอันนั้นน้ำผมไม่นะ
ตะแกง
<laughs> งองูอ่ะ เออมานี่มายังชานี่
อันนี้เด้ ชอทุ่ง
ชอทุงนี่ไรอันนี้มายังอันนี้
จอกจอจอก
เจ้าไหนจอจอก
เออจอจอกนี่นี่
อืมอืม
อันนี้จ้ะ
อันนี้ยังอันนั้นน่ะ
อืมอืม
มายังอันนี้นะ มันยังอันนี้ละลายนี่
พี่ช่าง
แมวบ่
ฮะ
แมว
แมวน่ะไรเสือ
ชอเสือ
เสือ
อันนี้ได้ฉัน
นี่
อันนี้เลย
มันยังนี่
ควาย
ควาย
ยังบ่จักฮอดโตสัตว์ซำได้อันนี้น่ะเนาะ
เออแม่น
ยังบ่จักฮอดรูปมันซ้ำอันนี้
ยังน้องลอยอย่าเพิ่งเปิดไฟตัว
ว่า อย่าพาเปิดท่านได้เว้าท่านได้จักฮอดรูป
ยังไม่ได้เฉลยช้ำ
แม่นมันยังอันนี้
บ่ฮู้
รูปยังอันนี้น่ะ
ควาย
รูปควาย ควายคือบ่มีเขาซะ
แม่นบ่ควาย
จะเอ
ลิงอันนี้บ่
บ่
น้องลอย
ลิงบ่อันนี้น่ะลิงมันเป็นตัวแบบนี้บ่ อ๋อกำไปเห็นอยู่ป่าอยู่หยังก็สิเว้าว่าลิงเด้อันนี้
มันบ่
โอ้ยตายบ่เวียงเสียงแหบแน่ซำนั้นสิหาอย่างใหญ่เลยอันนี้
บ่ เกือบช้างสอช้าง
เออ
เออ
อืม
ยังอะนะจ๊ะ
คำคำบ่เวียงเสียงอันนั้นนี่มันหาอย่างใหญ่เด้ออันนี้นะ
ยังบ่ฮู้เว้าอยู่กินนี่นะ
เฮ้ ความบัว
มายังอันนี้อันครบตอนคืนน่ะอันนี้คำเจ้าบ่กลางมุ้งน่ะมันครบแล้วมันยัง
อืม
ยุง
เออยอยุงนี่
ยุง
เออ
นี่นี่นี่
อันนี้ยังอันนี้นะนี่
นี่เลยจ้ะ
มายังอันนี้
ให้มันเพลงอ้ามคือบ่เป็น
เอ้าสิชอนเบิดสองคนเดี๋ยวนี้นะ
นี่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 
เด็กน้อยน้ำใสอันนี้มายังอันนี้ นี่
นี่
นี่นี่
อ่านทึกราก เฮ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ดอเด็กว่าได้แม่
โดดึก
อืมอันนี้ได้สามมายังอันนี้
เออ ยังอะนะ
อืม
มายังอันนี้รูปยังอันนี้ รูปยังอันนี้
โอ้ยัง
ตาคน
ตอตา
เออตัวตานี่
เออ
ตาคน
อันนี้ได้สะ
อืมอืม
ทอทุ่ง
นั่นนี่เด้อ
ทอทุงบ่นี่น่ะ
อืม
โดย
บ่แม่น
นี่นี่
จ้ะ
นี่ตัวนี้ทอทุง
นี่
นี่
ตัวนี้มันยังอันนี้
นี่เด้
มันยังอันนี้นะรูปยัง
อ้าวนี่นี่
โอ้โห
บ่ฮู้เลย
มันยังสะอันนี้นะ มันยังอันนี้ ฮะ ถง
ท้อง
ทอถง
บ่สิว่ากระเป๋าแล้วนะ
เอานี่
แม่
ถ้าว่ากระเป๋าเพิ่นแหละ
แม่แม่แม่
รูปแบ้บ่ตัวนี้
โดย
เออตัวนี้ได้สะ
อันนี้ได้อ่ะ
ขอไข่
ขอไข่น้ำใส
ตัวมันบินน่ะนะ
ตัวนี้นะ
แม่น
ก็สิว่าไก่ก็บินเดี๋ยวเอาอีกแล้ว
<laughs> นอนก
นนุก
เออ
เออน้องนุก
เอา
ให้มันเพลงแอบ
มายังใช่ตัวนี้มายังตัวนี้
น้องลอย
ตัวนี้คือจะคือคือคือจะจักยอกตัวนี้เพราะว่าเรากินเรื่อยบ่ต้องเว้าก็ได้
เจ้าแกงได้หม้อนะ
อืม
คือสิจักยอกคำบ่จักตัวนี้แม่นบ่ได้กินตัวนี้มายังอันนี้
ยัง ยัง
ปลา
เออปอปลา
อันนี้ตัวนี้เลย
อันนี้มายังตัวนี้ ตัวมันตอดคนน่ะมายังอันนี้
แมงแต่กระแตนเยอะแยะ
มันก็เป็น
โอ้ย นั่งดอยนี่
พอพึ่ง
พอ เบิ่งปืนให้เบิ่งอีกเบิ่ง
พึ่งพึ่งมาจักมาพึ่งอ่ะพึ่ง
อย่าพาไปบุญเพ็ง
เออลูกเจ้านั่นได้นั่น
มายังอันนี้ มายังอันนี้
โอ้โห
มายังเป็นมิตรเป็นมิตรดง
ยังเลย
บ่ฮู้เด้อล่ะ
เอ้าคำเจ้าไปสอนมื้อนั้นมันเจ้าเฮ็ดให้เจ้าเปียกนะมายังอันนี้
กง ปลาซิว
ปลาชิว
อ่า
ปลาชิว
เอ้าคำเจ้าบ่มุงนี่เฮือนเฮือนเจ้าเปียกนี่มายังน่ะ คำเจ้า
คนคนมาก
เออ
อันนี้เด้อันนั้นอันนี้
มันยังแต่นั้นน่ะ
ให้มันเพลงซ่อนซ่อนน้ำเจ้า
เอา ชอนทั้งแม่ทั้งลูกนะเดี๋ยวนี้นะ
บ่เขาสิเขียน
แล้วบัน พอผู้ แม่น อันนี้ได้ ยัง ไม่ยังอ่ะ
ยังที่เจ้า แม่เจ้าบอกให้ชื่อเรื่อยๆนะ
ไม่ยัง
เลขภาษีไว้ละ
ลิน
เอา
ฮะ
ลินลิน
ดีน้ำใส โอ้ยเนาะ
อย่าอย่า บอกนะแม่
อืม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 
อืม
ยังก็ได้เสียตอนนี้นะ
เวผม
บีผมบ่นี่นะ บ่วีได้นะ บ่วีฮ้อนๆนะวีเย็นๆจากบ่
โดย นี่นั่ง
นี่นี่
หืมอันนี้ตัวดิ้งอันนี้เห็นบ่แบบนี้ตัวดิ้งนะ มันโมเมนเอิ้นตัวสร้างเป็นตัวดิ้ง
นี่
นี่นะ
มายังใช่ตัวนี้ ฮะ เอาเจ้าบ่ได้เคยเห็นจักเทื่อบ่อันนี้นะ
มาเห็นว่า มันห้อง
เคยเห็น
เขาเอิ้นหยังอันนี้นะ
อืมอืม
ยังอะไร
นางร้อยเอิ้นหยังนี่
เออเออ
นางร้อยนี่ขาวๆนี่
อ่า
มายังนี่
เอาเอา เออตัวยัง
มายังเอิ้นตัวยังนี่
เตี้ย
เตี้ยเตี้ย
เตี้ย
ภาษาเจ้านั่นภาษาลาวนะ
ภาษาเจ้าน่ะเอิ้นหยัง
ดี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 
เตี้ย
บ้านเฮานี่นะนี่
ว้าวคือเคย
มันเจ้า
อ่า
เออ
มันเจ้ามาจากเดียวเป็ด
<laughs> ห่านห่าน
ฮะ
เรีย
อันนี้ได้ใช่
ผู้
อันตักกินน้ำนะมายังอันนี้นะ
อ่ะอ่ะ ดีดีด
ตักกินน้
ี
เออ
เอาอันตักกินน้ำนะเขาเอิ้นหยัง อันน่ะน่ะเขาเอิ้นหยังอันน่ะ
เออหาได้เลย
กา
กาไปยัง
โอโอ อโอ
โอ้
อืมอืมดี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 
ย อันนี้ได้ฉัน
ำเฮือน
น่ะน่ะน่ะ นี่ห้อง
อืม
ดีดีดี
น่ะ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 
เฮือน
อย่ากัดผมนะ
สอนทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องเอ้ยเนาะแม่ก็ยังบ่จักขนาดฮูบยังบ่จักว่าเอิ้นโตหยังเป็นโตหยังได้
บ่จักฮอตตัวสัตว์
แม่นเพราะว่า อาจสิเว้าภาษาบ่คือกันแหละบ่บ่เข้าใจความหมาย
อืม
เยอะเยอะเยอะ
อืม
นี่น้องเพลงเอาไหม
เยอะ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 
นี่แม่นี่แม่
เยอะเยอะเยอะ
ยังอันนี้บ่อ่านไหมเจ้านั่น
เอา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 
เจ้าอ่านใหม่เด้อตัวยังอันนี้น่ะ
อันนี้นี่
เออตัวนี้เด้
นี่ไอ้เกิ้งไอ้เกิ้ง
อืม
ไปช้างบ่ฮู้
ไอ้เกิ้งอย่าพาไปไอ้เกิ้ง
ก็ขอไข่
เกิ่งเอ้ยเนาะพี่ใหญ่เกิ่งน้อยเอ้ย
ไปมานี่ นี่เด้ฉัน
ไอ้เกิ้ง
นี่
ไอ้เกิ้งไอ้เกิ้ง
ควายมาได้ใส่
โอ้มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนสิลงเม็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
งองัว
จังได
ว้าวนะแม่
ไอ้เกิ้งเกิ้ง
นี่นี่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
คลิปนี้ก็บ่เวียงเองก็สิได้จบลงไว้เพราะว่ามันเสียงก็แหบแน่พี่น้องเว้าหยัง เอฟ ซี สิบ่ค่อยเข้าใจปานใดเด้อพี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆพี่น้องเพราะว่าช่อง YouTube ของบ่เวียงเนาะเพียงเนาะต้องมาถ่ายคลิปลงเพราะว่าแต่ละมื้อนะพี่น้องเพื่อจะให้มีคลิปนะเพื่อคลิปสิบ่อันหาว่างเปล่าในช่องนะดันโลนลงเทื่อนึงนะแฮงบ่มีคนเข้ามาสนใจแฮงบ่มีคนเข้ามาเบิ่งก็เป็นกำลังใจให้ในพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเพียงเนาะสำหรับนี่ก็เฮาก็ได้จบลงไว้ก่อนถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำแม่ๆเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละพี่น้องว่าจาอะไรเว้าบ่ม่วนนวลหูก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ